สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆมานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ หลังจากที่ Ferrari สี่แปดแปด จี ที บี ถูกส่งออกมาฟาดฟันกับซุปเปอร์คาร์จากค่ายคู่แข่ง มาได้ประมาณ สี่ ปี ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทาง Ferrari จะเปิดตัว Ferrari F แปด Tributo Supercar เครื่องยนต์ วี แปด วางกลางรุ่นใหม่มาแทนที่ เพื่อเพิ่มความสดใหม่ ให้สามารถรับมือกับคู่แข่ง อย่าง Lamborghini Huracan Evo และ McLaren เจ็ดสองศูนย์ เอส ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อยิ่งขึ้น Ferrari F แปด Tributo มากับดีไซน์ภายนอกที่ยังอยู่บนพื้นฐานเดียวกันกับ สี่แปดแปด จี ที บี แต่ถูกปรับรายละเอียดใหม่รอบคัน ซึ่งนอกจากจะดูหล่อเหลาและดุดันขึ้นอย่างชัดเจนแล้ว ยังสามารถใช้ประโยชน์จากแรงลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแรงดาวฟอร์สได้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ลมเป่าหม้อน้ำเพื่อช่วยลดความร้อนของเครื่องยนต์ หรือจะเป็นการดักไอดีเข้าเทอร์โบ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการพัฒนามาจากสนามแข่งโดยตรง โดยมีศูนย์ออกแบบของ Ferrari ที่มีฟลาวิโอ แมนโซนีเป็นผู้ควบคุมงานดีไซน์ Ferrari F แปด Tributo มากับมิติตัวรถที่มีขนาดความยาว สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสองร้อยหก มิลลิเมตร น้ำหนักรถเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ กิโลกรัม ซึ่งเบากว่า สี่แปดแปด จี ที บี ถึง สี่สิบ กิโลกรัม ด้านภายในห้องโดยสารนั้นถูกดีไซน์ใหม่ทั้งหมด โดยพวงมาลัยท้ายตัดทรงสปอร์ตนั้นถูกออกแบบให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเล็กลง อีกทั้งยังเพิ่มปุ่มสำหรับรับและวางสายโทรศัพท์มือถือมาด้วย ส่วนมาตรวัดก็ออกแบบ interface ของหน้าจอดิจิตอลที่ใช้แสดงข้อมูลการขับขี่ใหม่ โดยแดชบอร์ดฝั่งผู้โดยสารก็มีการติดตั้งหน้าจอแบบทัชสกรีนขนาด แปดจุดสองห้า นิ้วเพิ่มเติมเข้ามาอีกด้วย อีกหนึ่งส่วนที่ได้รับการอัปเดตในครั้งนี้ก็คือระบบ Side Slip Angle Control หรือ เอส เอส เอ ซี และระบบ Ferrari Dynamic Enhancer Plus หรือ เอฟ ดี อี ที่ช่วยให้การควบคุมรถนั้นง่ายและมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น โดยระบบ เอฟ ดี อี นั้นจะสามารถเปิดใช้ได้ในโหมด Race ที่ถูกปิดระบบ Traction Control เท่านั้น โดยอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญใน Ferrari F แปด Tributo ก็คือในส่วนของขุมพลัง ที่คว้ารางวัลเครื่องยนต์ยอดเยี่ยมได้ถึง สาม ปีติดต่อกัน โดยเป็นเครื่องยนต์แบบ วี แปด เก้าสิบ องศา ขนาดความจุ สามพันเก้าร้อยสอง ซีซี พ่วงระบบอัดอากาศแบบทวินเทอร์โบ สามารถผลิตพละกำลังได้สูงสุด เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โดยตัวเลขสมรรถนะของ Ferrari เอฟ แปด Tributo ที่น่าสนใจก็ได้แก่ สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ในเวลา สองจุดเก้า วินาที และสามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในเวลา เจ็ดจุดแปด วินาที ส่วนความเร็วปลายนั้นทำได้สูงสุดเกินกว่า สามร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ